ไม่ยังทำ
ผมไม่ค่อยแน่
ใส่หลายมันคนจะกอหันหรอ
ไหนล่ะ
ผสมจน
สวัสดีครับผมจากโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม
ใส่ยังเนี่ย
ไม่ยัง
ไม่จะใส่แต่ปูนเหมือนกาวซื่อ
จังเริ่มก่อแล้วนะครับผมนะ เริ่มก่อแล้ว
น้ำใส่ ก้อนตักใส่ น้ำที่ปูตักปูนใส่ เทไว้มัก
อัปเดตเช้านี้นะครับผมนี่ช่างทำงานสบายแล้วครับไม่ร้อนทีนี้
เริ่มแล้ว
ไม่ร้อนแล้วทีนี้เอาจริงแล้วครับ
สบายแล้ว
วันนี้ไม่ร้อนแต่วันหน้าไม่แน่
อ๋อด้านบนนั่นเหรอ
ครับ
เดี๋ยวมีหอมแล้ว
แต่เอาร่มไว้ก่อน
เอาลงไปก่อนวันนี้
<laughs> ร้อนก็ว่ากัน
ให้ได้พักผ่อนบ้าง แดดมาหลายวัน
ตานุ่นคงเรียบร้อยแล้วเนาะ คงลาออกแล้วเนาะ
ลาออกแล้ว
<laughs> ที่ว่ามาวันนึง
มาวันนึง
ครับ
สงสัยไป ดูดแล้ว ผมยังไม่ไหว
ใช้ได้ไหมครับแกมาทำงานใช้ได้ไหม คุ้มไหม คิดว่า
หัวหน้าว่าไป ผมไม่พูดใคร
คิดว่าคุ้มไหม
แล้วแต่ เราก็
แล้วแต่นะ
แล้วแต่ตัวไอ้ คน
หรือว่ามาก็ได้ไม่มาก็ดี
ขอประตูเด้อ
อะ
ขอประตูหน่อย
ผมเหรอ นู่นอยู่ที่บ่าวโทน
เขียน อย่างนี้
เดี๋ยวบ่าวโทนเขียนให้ เอาแล้วไม่มีเบอร์ ไม่มีเบอร์แกครับ อะ แล้วไม่ได้บันทึกเบอร์ไว้ จำไม่ได้
เขาหนานะ
อ๋อเบอร์ผมเหรออ๋อนั่นเป็นบ่าวโทนมีแล้วครับผม
มาพูด
อ๋อ ได้เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ครับ
ลมอย่างนี้อย่ามาตากไอ้ ผ้า น้ำลมไฟเด้อ เดี๋ยวคุณจะไปหา
นี่ครับผมช่างก็ลุยงานกันต่อไปเช้านี้นะครับผม ก็นะครับผม ไม่ร้อนแล้วครับผมนี่ทำงานในที่ร่ม เสร็จที่ร่มค่อยว่ากัน
ทำงานอยู่สางพอวะ เย็นดีสางหน่อยมันถึงก็หอน ถ้าหอนฝ่าวได้ว่ะ
เอาทำไหนเอาคู่นึงเลยบ่เต็มบ่ เต็ม
เครื่องอยู่
แล้วบ่ทำนี่พอดีบ่
บ่
ว่าเป็นไอ้พวด ฮะก็ใจว่าเป็นไอ้พวดแบบว่าไอ้นั่นได้บ่ว่าเราเป็นบ่
อ๋อนี่นายช่างใหญ่ต้องอยู่ที่สูงอีก รับเหมาอย่างเดียวเลยที่สูงนายช่างใหญ่ หน้าลอกหนังลอกเป็นแผ่นเลย ร้อนเกิน ร้อนๆก็ไม่ไหวกับจัง
มีเสียงอีกวะ
ร้อนๆทำงานมันก็ไม่ไหวกับตรงด้านจังนะครับเอาทีละนิด
สองแถวครึ่ง
อย่าว่าแต่จังนะครับคนอยู่ในบ้านก็แทบจะไม่รู้จะอยู่ตรงไหน นี่เจ้ายังพอทนนะ เจ้ายังพอทนครับผม
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายเรียบร้อยเลย นายช่างใหญ่เตรียมตัวที่สูงแล้วครับ อันนี้ช่าง เล็กๆอยู่ด้านล่างที่ร่ม <laughs> ช่างใหญ่ขึ้นบน <laughs> ช่างใหญ่ต้องอยู่ดาดฟ้า <laughs> ก็น้องก็ไปตอนหลังที่3แล้วนะครับผมเนาะ โครงนะครับ เชื่อมออก เอากับผมกับไอ้จังก็ลุยไปนะครับผมนะ คือลุงเดียไม่ได้ว่าจังหรือว่ากดดังอะไรจังจนจังไม่ได้ทำงานนะครับเพียงแต่ว่าส่วนไหนก็คือแก้ไขกันไหนก็จังน้องก็ไม่เกี่ยวนะครับทุกคนจังก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมเนาะ เพราะจังก็ตามที่ใน ลูกผีจังนะครับผมนาย ผู้รับเหมานะครับจังนะครับผู้จังก็ตามนั้นนะครับลุงเดียไม่ได้ว่าอะไรจังเลยนะครับผมเนาะ แต่เพียงแต่ว่าส่วนไหนแต่ว่าเราข้อกันแค่ไขนิดหนึ่งแค่นั้นเองครับผม เนาะอย่าเข้าใจผิดกันนะครับผมเนาะ FC น้องๆก็ทำงานนะครับผมนะก็ตามที่เขาสั่งเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ว่าน้องได้ทั้งสิ้นนะไม่ได้ว่าจัง ทำไปครับลุยไป
แล้วก็ไม่กลัวเท่า ไม่กลัวไม่กลัว
ช่าง
ตัวแต่มามือเดียวสองมือเสียเลยผมไปกลัวได้
เซิงแต่หมอลำ วันนี้มีคิวที่ไหนอีก หมอลำ
นะ
หมดแล้วปะ
คืนนี้ของอะไรนั้นน้องลอยวายุไม่รู้ว่าคณะไหนใคร
ว่า
มาไม่รู้
แน่นอนจริงโปรแกรม <laughs> โปรแกรมแน่นอนจริงรู้
เมื่อคืน ไอ้เดียว
ก็ไม่ต้องอธิบายนะครับจังก็ทำไปเรื่อยนะ โอเคครับผมวันนี้อัปเดตเช้าๆนะครับ บรรยากาศก็ยังไม่ร้อนนะครับมีลมพัดดี จะไปร้อนนักช่วงบ่ายๆ
นี่ผมก็ไม่สีแดง
ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะก็อย่ากดการโฆษณากำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับทีมหลังบ้านนะครับผมเนาะ ฝากติดตามนะครับผมทีมหลังบ้าน ทุกคนด้วยนะครับผมนะ กันนี้พี่ช่างก็ทำงานไป ลุย ไม่ร้อนแล้วด้านล่าง ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม